ระพินนาถ ฐากูร นักคิดผู้ยิ่งใหญ่ กล่าวถึงแก่นแท้ที่เป็นสากลของศาสนา สิบสาม พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า ระพินนาถ ฐากูร พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่ ถึง สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ นักคิด นักปรัชญา กวีผู้ยิ่งใหญ่ กลายเป็นชาวเอเชียคนแรกที่ได้รับรางวัลโนเบล สาขาวรรณกรรม จากงานรวมพจน์กวีคีตาชลี ระพินนาถมีความรักชาติ ขณะเดียวกันก็เป็นนักสากลนิยมที่แท้จริง ท่านยังพยายามเป็นสื่อแห่งความเข้าใจในกันและกันระหว่างประชาชาติต่างๆ นอกจากนี้ ทัศนคติทางศาสนาของระพินนาถก้าวหน้าล้ำยุคสมัย ครั้งหนึ่งในการประชุมผู้นำศาสนาทั้งปวงในโอกาสครบรอบร้อยปีศรีรามกฤษณะปรุมหังสา ในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยเจ็ดสิบเก้า ถึง สองพันสี่ร้อยยี่สิบเก้า ผู้นำศาสนาในศาสนาฮินดูในเบงกอลศตวรรษที่ สิบเก้า ระพินนาถกล่าวถึงแก่นแท้ที่เป็นสากลของศาสนา และเครื่องบั่นทอนจากลัทธิยึดถือประชาคมของตนเป็นใหญ่ตอนหนึ่งว่า ศาสนาที่มาสู่เราที่ได้ให้เสรีภาพแก่เรา กลับกลายเป็นศัตรูที่ร้ายกาจที่สุดของเสรีภาพในบรรดาพันธะทั้งมวลนั้น พันธะทางศาสนามีความแกร่งกล้าที่สุดที่จะถูกทำลายได้ คุกตารางที่น่าชิงชังรังเกียจอย่างที่สุดก็คือคุกตารางที่มองไม่เห็น คุกตารางที่จองจำวิญญาณของมนุษย์ให้เป็นนักโทษของการหลอกลวงตัวเอง